สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆเชฟต้นคนเชียงใหม่นะครับ เมื่อวานนะครับใครได้โชคจากหวยฮานอย รอบ พิเศษ จากเชฟต้นบ้างครับ วันนี้ผมก็มีแนวทางหวยฮานอยให้ท่านผู้ชมเสี่ยงโชคเหมือนเดิมครับ แนวทางในการเสี่ยงโชคหวยฮานอยนะครับ ถ้าแนวทางเข้ามารอบพิเศษแล้วนะครับ ก็ให้เรางดเล่นทั้งรอบปกติและรอบ วี ไอ พี เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับ ไปรับชมตัวเลขในวิดีโอได้เลยนะครับ